เบาหวานความดันแล้วก็ไขมันอุดตันในเส้นเลือดรวมไปถึงเรื่องความสุขด้วยไปเอาพลังเหล่านั้นมาถูกเห็นแค่เลนแค่นี้ สวัสดีครับต้าครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง uppskjuten belöning ครับมันคือผลตอบแทนที่มันจะส่งผลในอนาคตนั่นเองครับ มันคืออะไรเดี๋ยวต้าจะมาชวนคุยครับผมได้ไปฟัง podcast รีกิดุมสพอดเดนมานะครับครั้งนี้ก็พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับผลตอบแทนที่ถูกเลื่อนออกไปหรือ uppskjuten belöning นี่แหละ EP ที่ 251 นะฮะเขาได้หยิบเรื่องการทำงานมาพูดครับการทำงานเวลาเราทำงานเนี่ยฮะสมมติเราเริ่มงานที่ใหม่เนี่ยฮะเราทำงานวันที่ 1 2 3 4 5 เสาร์อาทิตย์หยุดอย่างเงี้ยแล้วก็มาทำงานต่อเนี่ยทำจนถึงสิ้นเดือนเนี่ยผลตอบแทนที่เราลงแรงไปในเดือนนี้บางบริษัทเนี่ยมันได้ทีสิ้นเดือนหน้าเท่ากับว่าถ้าคุณอยากจะได้เงินเดือนในสิ้นเดือนถัดไปเนี่ยคุณจะต้องทำงานอีก1เดือนไปด้วยนะฮะแล้วก็ทำต่อไปเรื่อยจนกว่าคุณจะได้เงินเดือนไปถัดไปเรื่อยๆนะครับและระบบนี้เนี่ยนะฮะระบบ uppskjuten belöning เนี่ยหรือผลตอบแทนที่มันอยู่ในอนาคตเนี่ยนะฮะมันก็อยู่ในอีกหลายๆเรื่องในชีวิตเราเหมือนกันนะครับเช่นการออกกำลังกายครับเราออกกำลังกายสมมติว่าเราอยากจะมีซิกแพคนะฮะเราเล่นซิทอัพอย่างเดียวเลยเราอยากมีร่อง11กับเขาอย่างเงี้ยนะฮะเราออกกำลังกายเดือนนี้ผลตอบแทนมันอาจจะมาอีกทีในอีก 3-4 เดือนข้างหน้าเลยก็ได้นะครับมันอาจจะไม่ได้เกิดผลในทันทีนั่นเองหรือคุณอยากจะออกกำลังกายเพื่อสุขภาพอย่างเงี้ยนะฮะอาจจะไม่ได้เห็นว่าเราสุขภาพดีในเดือนนี้แต่มันอาจจะเห็นว่าเราสุขภาพดีในตอนที่เราอายุ50หรือ60ก็ได้นะครับว่าตอนที่เพื่อนๆเริ่มมีเจ็บปวดร่างกายเริ่มมีโรคเข้ามาอย่างเบาหวานความดันแล้วก็ไขมันอุดตันในเส้นเลือดอะไรแบบนี้เนี่ยครับเราก็จะได้เห็นว่าอ๋อนี่คือผลตอบแทนที่เราออกไปวิ่งทุกๆวันในตอนที่เราวัยรุ่นอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะผลตอบแทนที่มันถูกเลื่อนออกไปเนี่ยฮะระบบนี้นะครับมักจะไม่ค่อยพูดถึงนักในทุกๆวันนี้นะฮะเหตุผลก็เป็นเพราะว่าเราในทุกวันนี้อยากได้ผลตอบแทนในทันทีนะฮะซึ่งมันก็ไม่แปลกนะครับเพราะว่าทุกวันนี้เรามีเทคโนโลยีที่ช่วยให้เราได้รับผลตอบแทนในวันนี้เลยนะครับเช่นฉันอยากกินอาหารอร่อยๆทุกวันนี้เลื่อนนิ้วโป้งไปเรื่อยๆก็ได้กินแล้วนะครับหรืออย่างน้อยคุณก็แค่ออกไปซื้อใช่ไหมครับคุณไม่ต้องไปล่าสัตว์เหมือนสมัยก่อนแล้วอย่างเงี้ยและสิ่งนี้ก็ทำให้เราเนี่ยมีความทุกข์ได้ง่ายขึ้นด้วยเช่นกันนะฮะสิ่งเหล่านี้เราต้องทำความเข้าใจกันนิดนึงนะเพราะว่ามันเป็น skill ครับอย่างการทำงานเนี่ยทำงานเดือนนี้ผลตอบแทนอีกทีสิ้นเดือนหน้าเล่นกล้ามปีนี้คุณเราจะดีได้อีกทีอาจจะเป็น 2-3 ปีข้างหน้าเลยนะหรืออยากไปเที่ยวเดือนนี้แต่กว่าจะเก็บเงินไปเที่ยวได้อีกทีหนึ่งสิ้นปีเลยใช่ไหมใน podcast เขาก็พูดถึงเรื่องนี้ว่ามันเป็น skill ครับมันเป็นทักษะที่เราสามารถที่จะทำความเข้าใจได้ว่ามันสามารถพัฒนาได้นะถ้าเราเข้าใจมันก่อนเราทำไปเนี่ยมันเพื่ออะไรนะฮะเราเรียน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 เพื่ออะไร ทำงาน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 เนี่ยเพื่ออะไรนะฮะเราออกกำลังกายเนี่ยเพื่ออะไรนะฮะที่มันถามว่าเพื่ออะไรเนี่ยคือเรามีคำตอบกันอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าบางวันเนี่ยเราเหนื่อยล้าไม่มีพลังที่จะมาสู้แล้วก็ทำกับวันนี้แต่ว่าเป้าหมายเนี่ยมันได้ถูกเซตไว้แล้วตั้งแต่แรกๆที่เราเริ่มทำงานเราเริ่มเรียนเราเริ่มออกกำลังกายเราเริ่มดูแลสุขภาพใช่ไหมครับเป้าหมายเนี่ยมันเซตไว้แล้วแหละเราก็ย่อยมันมาเป็นรายปีรายเดือนรายวันเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็มาอยู่กับ process เรามาอยู่กับระบบมันแต่ละวันแต่ละวัน บางทีเราอาจจะลืมแล้วก็เราก็เหนื่อยล้าทำให้เราลืมภาพรวมของเรานะภาพใหญ่ของชีวิตของเราว่าเราทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไรวันนี้ก็เลยอยากจะมาชวนคุยให้เราเห็นภาพชีวิตของเราเนี่ยในมุมกว้างสักนิดหนึ่งนะฮะแล้วก็เข้าใจว่าตอนนี้ฉันกำลังอยู่ใน process ไงฉันกำลังสร้างสุขภาพที่ดีไงฉันกำลังทำงานเก็บเงินเพื่อที่จะได้มีสิ่งโน้นสิ่งนี้ไงฉันกำลังมี contact เยอะๆเนี่ยฉันอยากจะมีเพื่อนรอบๆข้างแบบนี้ไงไปเรียนหนังสือเนี่ยเพราะฉันอยากจะทำงานในสาขาอาชีพที่ฉันรักไงวันนี้ก็อยากจะมาชวนคุยนะให้เราเห็นภาพใหญ่กันนะแล้วก็กลับไปเก็บพลังงานดีๆที่เราเริ่มทำสิ่งนั้นเริ่มตั้งใจเรียนเข้ามาคณะนี้นะฮะตั้งใจสมัครงานในบริษัทนี้หรือเปิดบริษัทเองขึ้นมานะฮะตั้งใจลงทุนลงแรงกับมันนะฮะไปเอาพลังเหล่านั้นมาตอนที่เราเริ่มต้นทำมันแรกๆและเราจะได้ผลตอบแทนนะฮะอย่างที่เราคาดหวังอย่างแน่นอนละครับ ครับวันนี้ต้าก็มีเรื่องที่จะมาชวนคุยเพียงเท่านี้ละครับก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยสู้กันต่อไปครับเพราะว่าตอนนี้คุณอาจจะอยู่ใน process เพราะฉะนั้นต้องซูมเอาตัวเองออกมาสักนิดนึงแล้วก็มองว่าจริงๆแล้วเนี่ยผลตอบแทนที่ฉันทำในทุกๆวันนี้มันอาจจะมาในอนาคตนั่นเองซึ่งมันจะมาในรูปแบบไหนเนี่ยเราได้ตั้งเซตเป้าหมายมันไว้แล้วตั้งแต่ต้นนะฮะเพราะฉะนั้นก็แค่ทำต่อไปนั่นเองละครับ วันนี้ก็มีเรื่องที่จะมาชวนคุยเพียงเท่านี้ครับแล้วเจอกันใน EP ต่อไปครับสวัสดีครับ